อีกตามหาก็บ่ได้อีก ดีดหนีจากเขาอีก จะเป็นบุญบั้งไฟแล้ว โอ้ย มีแต่แนวไปไป มันหยังนอนนี่เนาะ มีแฮงยกเสียม มันฮ้อน อันเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้ มันฮ้อนบ่ สงสัยโทรศัพท์ฮ้อน หาเฮ็ดซื่อๆ อยู่ จนว่าตกใจ ว่าสิพากันไปในเมืองก็ไปบ่ได้ อากาศก็ฮ้อน หญ้าก็รก มดก็หลาย ดอกไม้ดอกไหลก็บ่งามแล้ว ฝนก็คือจั่งบ่แม่นยามฝนเนาะ เป็นยามใด ก็ไปบุญบั้งไฟติ เอ้ย พ่อเอ้ยแม่เอ้ย ก็เลยโตนหมาเลยโตนแมว เขาว่ามีขีบอยู่ ลากออกมาทำไมอ่ะ ทำไมต้องมากลั่นแกล้งกันด้วย มันก็ไม่เสร็จสักทีสิ จะเฮ็ดแต่งานยามมื้อคืนบ่ มันบ่เกิดขึ้นมาอีกนั่นแหม มันเป็นยาม เป็นแนวใดยามใดสิได้เนาะเจ้านายเอ้ย รถกะพังละเด้อ มือถือกะพังละเด้อ ราคาบ่ บัดยามแนวบ่อยากให้งามก็งามงามเนาะ เอ้ย พ่อเอ้ยแม่เอ้ย ก็เลยโตนหมาเลยโตนแมว เขาว่ามีขีบอยู่ ลากออกมาอีก ตามหาก็บ่ได้อีก ดีดหนีจากเขาอีก อากาศก็ฮ้อน หญ้าก็รก มดก็หลาย คันบ่ค่ำก็ออกมาบ่ได้ คันออกมาค่ำก็เฮ็ดงานคราวเดียว มันก็มืด ค่ำมามันมืดโลดเด้ อีก ตามหาก็บ่ได้อีก ดีดหนีจากเขาอีก ราคาบ่ บัดยามแนวบ่อยากให้งามก็งามงามเนาะ มันก็
75 บาท
ไม่ยัง 75 บาท
พัสดุของผู้ใดเนาะ
แต่เด้อบ่เคยสั่งมา ไปจังซั่นละ พอให้มันเป็นแปดออกมาแน่ แฮงฮ้อนแฮงรก เอ้า มันยังเข้าปากขี้ดินติ อากาศก็ฮ้อน หญ้าก็รก มดก็หลาย มันฮ้อนแท้เด้อ เย็น เย็นแอร์ แต่ว่าไม่ได้สูดอากาศภายนอก ถอนหญ้าถอนยุง มันบ่เกิดขึ้นมาอีกนั่นแหม มันเป็นยาม รถกับมาเป็นหาเงินกับบ่ได้ โอ้ยหาเงินนำ AI หาบ่ได้เลย ไปจังสั่นละ พอให้มันเป็นแปดออกมาเนี่ยแห้งห่อนแห้งหก เอ้ายังเข้าปากคือดินสิ มันเป็นของหนูนิดหนูนุ่ยว่ะ มันบ่เกิดขึ้นมาอีกนั่นไหม มันเป็นย่ำราคาบ่ บัดย่ำแนวบ่อยากให้งามแต่งามงามเนาะ มันทันได้แห้งอยู่
ตัวมันนั่งแก้วตัวนี้ โอ้ย
เอา มันเป็นของหนูนิดหนูนุ่ยว่ะ ดอกไม้ดอกไรกับว่างามแล้ว ฝนกับคือจังบ่เป็นยามฝนนอนเป็นยามใด ก็ไปบุญบั้งไฟติ เป็นเอาใดยามใดสิใดเนาะเจ้านายเอ้ย รถกับพังละเด้อมือถือกับพังละเด้อ อันเบิ่ง คลิปให้หมู่นี่กะ เบิ่งไปเบิ่งไปผัดเฮากำลังสิไปคอมเมนต์สปีดนี้ มันก็เสียเวลาเฮาตัวเฮาต้องตามหา มันเป็นของหนูนิดหนูนุ่ยว่ะ แต่ว่าเสียหญ้าออกแล้วมันก็ มันแปลนโลดเด้มันฮ้อนๆจังซี่เนาะ ออกมาผัดมืดแล้วผัดว่าโอ้ยสรุปแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่ามันแห้งไป ผูกเปผัวนาง มันฮ้อนหลาย อยู่แต่ในบ้านหลายมันบ่ได้รับอากาศบริสุทธิ์เนาะอันเบิ่ง คลิปให้หมู่นี่กะ เบิ่งไปเบิ่งไปผัดเฮากำลังสิไปคอมเมนต์สปีดนี้ มันก็เสียเวลาเฮาตัวเฮาต้องตามหาอีกตามหาก็บ่ได้อีกดีดหนีจากเขาอีก รถกับมาเป็นหาเงินกับบ่ได้ โอ้ยหาเงินนำ AI หาบ่ได้เลย อันเบิ่ง คลิปให้หมู่นี่กะ เบิ่งไปเบิ่งไปผัดเฮากำลังสิไปคอมเมนต์สปีดนี้ มันก็เสียเวลาเฮาตัวเฮาต้องตามหา มันทันได้แห้งอยู่
ตัวมันนั่งแก้วตัวนี้ โอ้ย
เอา มันเป็นเอาใด ก็มันแจ้งก็เฮ็ดบ่ได้เนาะมันฮ้อนมา ก็มันยังบ่ได้มืดมันก็อยู่แต่ในห้อง ออกมาผัดมืดแล้วผัดว่าโอ้ยสรุปแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง คันบ่ค่ำก็ออกมาบ่ได้คันออกมาค่ำก็เฮ็ดงานคราวเดียว มันก็มืดค่ำมามันมืดโลดเด้ เอ้ย พ่อเอ้ยแม่เอ้ย ก็เลยโตนหมาเลยโตนแมวเขาว่ามีขีดอยู่ ลากออกไป รถกลับมาเป็นหาเงินกับบ่ได้ โอ้ยหาเงินนำ AI หาบ่ได้เลย นั่นเป็นเอาใด <laughs> ก็มันแจ้งก็เฮ็ดบ่ได้เนาะมันฮ้อนไหม ก็มันยังบ่ได้มืดมันก็อยู่แต่ในห้อง อากาศก็ร้อนหญ้าก็รก มดก็หลาย อากาศก็ร้อนหญ้าก็รก มดก็หลาย มันทันได้แห้งอยู่
อยู่ข้างนั่งแก้วตัวนี้ โอ้ย
<laughs> เอา ข้างหน้าเฮ็ดซื่อๆอยู่ จนว่าตกใจ ป้าสิพากันไปในเมืองก็ไปบ่ได้ พ่อเอ้ยแม่เอ้ย ก็เลยโตนหมาเลยโตนแมวเขาว่ามีขีดอยู่ ลากออกมา แต่ว่าเสียหญ้าออกแล้วมันแปลนโลดเด้มันฮ้อนๆจังซี่เนาะ มันฮ้อนแต่เด้อเย็นเย็นแอร์แต่ว่า ไม่ได้สูดอากาศภายนอก ถอนหญ้าถอนยุงก็เฮ็ดซื่อๆอยู่ จนว่าตกใจ ป้าสิพากันไปในเมืองก็ไปบ่ได้ มันของหนูนิดหนูนุ่ยว่ะ มันบ่เกิดขึ้นมาอีกนั่นไหม มันเป็นยาม พ่อเอ้ยแม่เอ้ย ก็เลยโตนหมาเลยโตนแมวเขาว่ามีขีดอยู่ ลากออกมันแห้งยกเสียม มันฮ้อน อันเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้มันฮ้อนบ่สงสัยโทรศัพท์ฮ้อน มันของหนูนิดหนูนุ่ยว่ะ ถ้าอยู่บ่ยากแรงยากง่าย มีลูกมาอยู่นำก็เลยสำบาย บ่ได้คิดยากนำแรงนำง่าย นั่นเป็นเอาใด <laughs> ก็มันแจ้งก็เฮ็ดบ่ได้เนาะมันฮ้อนไหม ก็มันยังบ่ได้มืด มันก็อยู่แต่ในห้อง มันทันได้แห้งอยู่
อยู่ข้างนั่งแก้วตัวนี้ โอ้ย
เอา ตั้งไปจังซั่นละ พอให้มันเป็นแปดออกมาแน่ แฮงฮ้อนแฮงฮก เอ้า มันยังเข้าปาก ขี้ดินติ ออกมาผัดมืดแล้วผัดว่า โอ้ย สรุปแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง รถก็มาเป็น หาเงินก็บ่ได้ โอ้ย หาเงินนำ AI หาบ่ได้เลย หาเฮ็ดซื่อๆ อยู่ จนว่าตกใจ ว่าสิพากันไปในเมืองก็ไปบ่ได้ ออกมาผัดมืดแล้วผัดว่า โอ้ย สรุปแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง คือว่าจะให้เลิกบ่ แกล้งแท้ ก็สิว่าเลิกเป็นเรื่องก่อ
75 บาท